ก็หลังจากที่ไหมได้ดินขุยไผ่มาแล้วนะคะเพื่อนๆ ไหมก็จะนำส่วนผสมของดินขุยไผ่นะคะ แล้วก็มาผสมกับปุ๋ยคอกนะคะ อัตราส่วนก็คือดินขุยไผ่ ผสมดิน2ส่วนนะคะ แล้วก็จะมีปุ๋ยคอก1ส่วน แล้วก็จะมีแกลบดิบนะคะ แกลบดิบซึ่งเป็นแกลบที่ผ่านการย่อยสลายมาแล้วนะคะ ก็คืออันนี้ไหมเอามาใส่กระสอบแล้วก็ทิ้งไว้เป็นปีแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเอามาผสมแล้วก็ใส่ลงในแปลงผักเพื่อที่จะปลูกผักได้เลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่ไหมปรุงดินเสร็จแล้วนะคะ ไหมก็จะมาทำการปลูกผักนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือจะเป็นผักชุดแรกนะคะ ที่ไหมลงใน ยางล้อรถยนต์นะคะเพื่อนๆ ที่ไหมทำแปลงผักด้วยยางล้อรถยนต์เนาะ ก็คือตรงเนี้ยก็คือจะเป็น ส่วนของมะเขือเทศนะคะ ตรงนี้เป็นมะเขือเทศที่ไหมเพาะในกล่องโฟมนะคะ แล้วก็พอดีไม่มีเวลาปลูก ไม่มีเวลาเตรียมแปลงนะคะ ก็เพิ่งจะมีเวลาเตรียมแปลง แต่ทีนี้เขาโตแล้วนะคะ ทีนี้ไหมก็ ถอนเอาต้นมะเขือเทศเนี่ยนะคะ จากในกล่องโฟมที่ไหมเพาะไว้นะคะ แล้วก็เอามาปลูกลงในดินตรงนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นสูตรปรุงดินที่ ไหมทำเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะถอนมะเขือเทศที่เขาโตขนาดนี้มาลงนะคะ เพื่อนๆก็ต้องถอนเอาทั้งรากทั้งดินมาด้วยกันนะคะ แล้วก็เอามาลงในแปลง แบบนี้นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นแปลงที่ไหมเก็บไว้สำหรับการปลูกผักไว้กินนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นพริก ต้นพริกนี่ก็คือจะเป็นต้นพริกที่เขาขึ้นเองนะคะ ที่ ข้างที่ล้างถ้วยของไหมนะคะ ก็คือแถวๆห้องครัวนะคะ ก็จะเอามาลงตรงนี้เลย แล้วก็สาเหตุที่ไหมเอาต้นพริกแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ผักบุ้งเนี่ยมาปลูกผสมผสานกันนะคะเพื่อนๆ ก็เพราะว่า ต้นพริกเนี่ยเป็นพริกเนี่ยเขาจะมีอายุยืนนะคะ อายุเขาอย่างน้อยก็ต้องเป็นปี2ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือหลักๆในแปลง ตรงนี้นะคะ แปลงที่วงล้อรถยนต์ตรงนี้นะคะ ใหม่ก็คือจะลงพริกก็คือเป็นพืชหลักเลยนะคะ ในตรงนี้เนาะ คือใหม่จะปลูกเอาไว้เพื่อเอาไว้เก็บกินเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใหม่ก็เลยลงพริกเป็นตัวหลัก แล้วก็ส่วนตัวเสริมเนี่ยก็คือจะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศเนี่ยก็คือเขาจะอายุไม่ค่อยยืนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเก็บกินลูกเขาอีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็ ไม่กี่เดือนนะคะ ก็คือเขาก็จะตายแล้วนะคะ ก็คือจะหมดอายุละ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพืชหลักของไหมก็คือจะเป็นพริก แล้วก็พืชรองก็จะเป็นมะเขือเทศ แล้วก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ ส่วนผักบุ้งเนี่ยก็คือเขาไม่มีปัญหาที่จะปลูกแซมกับพืชอย่างอื่นอยู่แล้ว เพราะว่า ผักบุ้งเนี่ยข้อดีของเขาคือเขาเลื้อยตามพื้นนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ คือเราปลูกไว้แล้วเนี่ยก็คือเขาเลื้อยไปตรงไหนนะคะ เขาก็จะไปแตกรากตรงนั้น แล้วก็จะเลื้อยรอบๆวงบ่อตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเขาจะไม่สามารถที่จะสูงท่วมพริกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพริกก็จะได้รับแสงแดดเต็มที่นะคะ อันนี้ก็คือไหมเพิ่งลงปลูกเมื่อคืนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หลักการสำคัญในการ ลงผักนะคะในแปลงเมื่อเราถอนกล้าผักหรือต้นผักเนี่ยมาปลูกไหมแนะนำว่าให้เราปลูกตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยอากาศเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้พริกมะเขือเทศแล้วก็ผักต่างๆที่เราจะเอามาลงใหม่แบบนี้นะคะ เขาจะสามารถ ตั้งต้นตั้งตัวได้นะคะ แต่ถ้าเราปลูก ในตอนเช้าแล้วก็มาเจอแดดเลยเนี่ย ก็คือต้นเขาจะเหี่ยวแล้วก็เขาจะอ่อนแอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้เวลาเขาในการฟื้นตัวก็คือเน้นปลูกในเวลากลางคืนนะคะเพื่อนๆ หรือว่าตอนเย็นนะคะ เย็นสัก 4-5 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ค่อยลงผักพวกนี้นะคะ ลงผักใหม่ผักอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆหมายแนะนำว่าให้เราปลูกในตอนบ่ายนะคะ ตอนบ่ายหรือตอนเย็นเนาะ แล้วทีนี้ก็เมื่อเราลงผักเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สำคัญเมื่อเราลงผักใหม่ๆนะคะ ก็คือเราจะต้อง มีสแลนนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือปกติถ้าเป็นช่วงฤดูกาลที่แดดไม่ค่อยแรงนะคะ ก็คือเราจะลงสแลนแค่ชั้นเดียวนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะคะ หน้าแล้งก็คือจะมีปัญหาในเรื่องของแดดแรงในตอนกลางวัน แต่กลางคืนจะหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไหมก็ จะกางสแลนนะคะ คลุมพริกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ กางสแลนคลุมแบบนี้ไว้เลยนะคะ ก็คือตอนกลางวันก็คือจะไม่ให้เขาโดนแดดเลย แล้วก็เราก็จะมาเปิดให้กับเขาเฉพาะตอนกลางคืนนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนกลางวันแบบเนี้ยคือป้องกันแดดก็คือไหมลงสแลนไป2ชั้นนะคะ อันนี้คือชั้นที่2ข้างล่างนี่เป็นชั้นที่1นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ กลางวันเราจะคลุมไว้นะคะ คลุมไว้สัก 2-3 วันก่อนนะคะเพื่อนๆให้เขาตั้งตัวก่อนเนาะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยก็คือให้เราออกนะคะ ออกเพื่อให้เขาได้ รับอากาศภายนอกนะคะ แล้วก็ได้ตั้งตัวแล้วก็เจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าถ้าเราคลุมไว้ทั้งคืนเนี่ยก็คือปัญหาก็คืออาจจะเป็นราเป็นอะไรได้นะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ในความชื้นเยอะเกินไปนะคะเพื่อนๆ มาอัปเดตนะคะ หลังจากที่ไหมปลูกผักได้นะคะ ปลูกพริกปลูกมะเขือเทศลงแปลงแล้วที่ไหมทำในคลิปก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆดูเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตว่าพริกเราเป็นไงบ้างมะเขือเทศเราเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆเห็นไหมคะมะเขือเทศโตขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ยืดขึ้นเยอะเลย แล้วก็ ผักบุ้งเราก็แข็งแรงแล้ว อันนี้คือไหมเปิดผ้าสแลนออกแล้วนะคะ หลังจากที่ไหมเอาสแลนคลุมไว้ประมาณ 4 วัน 5 วันนะคะ 4-5 วัน แล้วก็ตอนนี้ก็คือถึงเวลาที่ไหมจะเปิดสแลนออกเพื่อให้ผักของไหมตรงนี้นะคะ รับแสงได้แล้วนะคะ พริกก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ พริกเริ่มสุกเริ่มแดงละ ใบก็เขียว แล้วก็มะเขือเทศก็เริ่มโตแล้วนะคะ พืชผักของไหมก็เริ่มแข็งแรงแล้ว เริ่มเจริญเติบโตแล้ว ผักบุ้งก็เริ่ม แข็งแรงแล้วจากวันนั้นที่ไหมเริ่มย้ายจากตะกร้ามาใหม่ๆนะคะ ผักบุ้งเขาจะค่อนข้างเหี่ยว แล้วก็พริกเนี่ยจะ เติบโตไม่ค่อยดี แต่พอย้ายมาลงในดินปลูกที่ไหมเตรียมเอาไว้แล้ว แล้วก็ปลูกลงไปนะคะ ปรากฏว่าต้นพริกสวยมากเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ เริ่มติดดอกแล้วค่ะ เนี่ย นี่เริ่มติดช่อดอกแล้วนะคะพริก แล้วก็ค่อนข้างจะเขียวนะคะ อุดมสมบูรณ์ ตรงนี้นะคะ นอกจากไหมผสมปุ๋ยคอก ซึ่งเป็นขี้วัวแล้ว ปุ๋ยที่ไหมใช้รดเป็นประจำอีกปุ๋ยหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ที่สวนของไหมเนี่ย นอกจากการปลักหมักดินลงแปลงแล้วนะคะ ไหมได้สูตรใหม่มาก็คือน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวเนี่ยจะมี ธาตุอาหารที่จำเป็นกับพืชแบบหลายอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของข้าวหมักเนาะ มีธาตุอาหารต่างๆเยอะแยะเลยนะคะ ในน้ำซาวข้าวไหมก็จะนำน้ำซาวข้าวเนี่ยมาลด พริกนะคะ เป็นประจำนะคะ อาจจะลดวันเว้นวันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งลดสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนั้นเป็นสูตรไม่ตายตัว เพราะว่าน้ำซาวข้าวเนี่ย มันไม่ได้มีผลอันตรายกับพืชผักเราอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นน้ำธรรมชาติ คือคนสามารถกินได้ พืชผักก็กินได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะนำน้ำซาวข้าวนะคะ มาใส่มาลดนะคะ ทุกๆวันนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ แล้วก็เพื่อนๆมาอัปเดตพริกด้วยนะคะ พริกในกล่องโฟมตอนนี้ไหมย้ายลงมาไว้ที่ข้างแปลงปลูกผักแล้วนะคะ จากห้องครัว แล้วก็เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ การเจริญเติบโตของพริกไหมเนี่ย เจริญเติบโตได้ดีมากเลย เห็นไหมคะ นี่ ปกติถ้าเราเพาะพริกนะคะ ในกล่องโฟมโดยที่ เราไม่ได้รดน้ำซาวข้าว หรือว่าไม่ได้เติมปุ๋ยให้เขาทุกวันเนี่ย พริกเขาจะไม่เจริญเติบโตงามแบบนี้นะคะ มันจะเหลืองเนาะ แต่เนี่ยเนื่องจากว่าไหมรดน้ำซาวข้าวทำให้พริกของไหมเนี่ย สวยงามนะคะ แล้วก็ต้นกล้าก็แข็งแรงด้วย ถ้าเราเพาะในถาดนะคะเพื่อนๆ ถ้าพริกมันโตขนาดนี้นะคะ ถ้าเราเพาะในถาดเพาะโดยใช้แบบดินพิสมอสนะคะ โดยที่เราไม่ได้รดน้ำซาวข้าวเติมเข้าไปเนี่ย พริกเขาจะไม่เจริญเติบโตสวยขนาดนี้ ไม่แข็งแรงขนาดนี้นะคะ เพราะว่าธาตุอาหารในพิสมอสเนี่ยเขามีระยะเวลาจำกัด เพราะฉะนั้นอ่ะ แต่ถ้าเราไม่มีเวลาปลูกจริงๆ ถ้าเราเพาะลงในกล่องโฟมหรือในตะกร้าแล้วก็รดด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ คือทั้งพริกทั้งมะเขือเทศนะคะ หรือว่าแม้แต่กล้ามะเขือเอง มันก็จะเจริญเติบโตจะสวยงามแบบนี้นะคะ แข็งแรง แล้วก็ ต้นเขาจะดูสมบูรณ์เห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นสูตรที่สวนไหมใช้เป็นประจำนะคะ อันนี้ก็อยากเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รับรู้ด้วย เพราะว่า เรามีอะไรดีๆเราก็เอามาแบ่งปันกันนะคะ แล้วก็เนี่ยก้ามะเขือเทศ ที่ไหมเทจากส้มตำไว้ครั้งก่อนก็เริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเตรียมแปลงผักเสร็จแล้วไหมก็จะนำ พริกกับมะเขือเทศตรงนี้นะคะ ไปลงแปลงปลูกแปลงใหญ่อีกทีนึงนะคะ อันเนี้ยก็คือไม่มีเวลาปลูกเราก็เติมปุ๋ยให้เขาไปเรื่อยๆก่อน แต่ถ้าเป็นได้เพื่อนๆอย่า ให้เขาแบบโตขนาดนี้นะคะ เพราะว่าการเจริญเติบโตเขาถ้าเราย้ายกล้าเขาเขาจะโตยากนะคะ การเจริญเติบโตเขาจะชะงัก ถ้าเป็นได้นี่เราควรจะปลูกตั้งแต่ตอนที่เขายังกล้าเล็กๆอยู่นะคะ กล้าเล็กๆก็คือ เนี่ยกล้าประมาณเนี้ยแตก 3-4 ใบเนี่ยจริงๆอ่ะต้องลงปลูกได้แล้วนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ 3-4 ใบอ่ะลงปลูกได้แล้ว แต่เนื่องจากใหม่ไม่มีเวลาใหม่ก็เลยปล่อยให้เขาโตขนาดนี้ แต่ถึงเขาโตขนาดนี้ถ้าเราดูแลถูกวิธีนะคะเขาก็เจริญเติบโตได้ดีเหมือนกัน แต่อาจจะชะงักช่วงแรกเท่านั้นเองเพราะว่า รากเขาแข็งแรงแก่แล้ว แล้วก็ค่อนข้างไปไกลแล้วนะคะ เวลาเราถอนก็อาจจะกระทบกระเทือนนะคะ แต่ว่าอย่างต้นกล้าตรงพริกตรงเนี้ยเนี่ย คือใหม่ปล่อยให้เขาอยู่ข้างห้องครัวจนเขาอายุได้2 เดือนจะ3 เดือนแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆจนเขาติดลูกอ่ะ แต่ใหม่ก็ย้ายลงมาปลูกในดินปลูกตรงนี้ แต่ถ้าเราทำถูกวิธีเขาก็รอดนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตต่อได้ อันเนี้ยใหม่ย้ายมาใหม่ก็คือใหม่เอาทั้งดินทั้งรากเข้ามาพยายามให้รากเขา กระทบกระเทือนน้อยที่สุดไม่ให้รากเขาขาดนะคะ เราต้องรดน้ำก่อนที่เราจะถอนนะคะเพื่อนๆรดน้ำให้ชุ่มเวลาถอน รากเขาจะได้ไม่ขาดไม่กระทบกระเทือนมาก มะเขือเทศก็เหมือนกันใหม่เอามาปลูกนี่คือเพื่อนๆเห็นวันนั้นก็คือมันโตแล้วเนาะ มันยาวละแล้วก็ทีนี้หลังจากปลูกได้ใหม่ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ อันเนี้ย ผ่านไป7 วันละ อาทิตย์หนึ่งละนะคะเพื่อนๆเขาก็แข็งแรงละ แต่ไม่ใช้สแลนคลุมแค่ 4-5 วันเองนะคะ พอเขาแข็งแรงเราก็เปิดผ้าออกให้เขารับแสงแดดนะคะ เขาก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ อันนี้ก็คือมาอัปเดตพริกมะเขือเทศนะคะ ที่ใหม่ย้ายลงมาปลูกใน ยางล้อรถยนต์นะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ใหม่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ในคลิปหน้าใหม่จะมีสาระอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับใหม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ